อูรักลาโว้ย มีความหมายว่าคนทะเล มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า ในอดีตชาวอูรักลาโว้ยอาศัยอยู่บริเวณเทือกเขาคูนุงชีไล ในแถบชายฝั่งทะเลในรัฐกอดะฮ์ จากนั้นก็เร่ร่อนเข้ามาสู่ในน่านน้ำไทย ตามประวัติศาสตร์ที่สืบค้นได้ในหลาย ๆ ภาคส่วนสรุปได้ว่า เกาะลันตาเป็นแผ่นดินแห่งแรกที่ชาวอูรักลาโว้ยลงหลักปักฐาน ก่อนที่จะแยกย้ายขยายถิ่นฐานไปยังพื้นที่อื่น ๆ เกาะลันตาจึงเปรียบเสมือนเมืองศูนย์กลางของชาวอูรักลาโว้ย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงเสด็จเยี่ยมเกาะลันตาในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จึงทำให้ชาวอูรักลาโว้ยได้เป็นประชากรไทยที่มีนามสกุลพระราชทาน และมีที่ดินทำกินครัวเรือนละ ห้า ไร่ บริเวณหมู่บ้านสังกาอู้ในปัจจุบัน บ้านสังกาอู้ มีความหมายถึงเหงือกปลากระเบนลาหู ตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวอูรักลาโว้ย ถือเป็นเจ้าแห่งทะเลที่นำพาพวกเขามายังเกาะลันตาแห่งนี้ โดยกองหินเหงือกปลากระเบนลาหูที่มีธงสีแดงปักบริเวณอ่าวมาเละ เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงสถิติของปลากระเบนลาหูตัวนั้น เรียกว่าโต๊ะอีสังกาอู้ ชาวอูรักลาโว้ยกลุ่มเครือญาติที่อาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกัน จะใช้นามสกุลพระราชทานเหมือนกันหมด เช่นนามสกุลทะเลลึก และช้างน้ำ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มีนามสกุลชาวน้ำเพิ่มเข้ามา ภาษาที่ชาวอูรักลาโว้ยใช้ยังคงเป็นภาษามาลายูพื้นเมืองดั้งเดิม ชาวอูรักลาโว้ยจะมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้ชายนุ่งผ้าขาวม้าแบบไทยพุทธ หรือนุ่งกางเกงแบบชาวจีนหรือที่เรียกว่ากางเกงเล ผ้าขาวม้าคาดเอว เปลือยท่อนบน ส่วนผู้หญิงจะนุ่งผ้าปาเต๊ะ กระโจมอก ต่อมาเมื่อมีการติดต่อสัมพันธ์และทำงานกับชาวจีน จะได้รับเสื้อผ้าตอบแทนเป็นสินน้ำใจบ้าง หรือซื้อจากร้านค้าในตลาดบ้าง หากต้องการเข้ามาในตลาดศรีลายา หรือออกนอกชุมชน ผู้หญิงนิยมสวมเสื้อและนุ่งผ้าปาเต๊ะแบบชาวจีนและชาวไทย ชอบสีสด ๆ แต่ไม่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของเนื้อผ้าและความกลมกลืนของสี ปัจจุบัน ชาวอูรักลาโว้ยบนเกาะลันตาเกือบทั้งหมดมีเพียงหนึ่งครัวเรือนที่เป็นชนพื้นเมืองของภาคใต้ที่เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมด้วย หมู่บ้านนี้ยังคงดำรงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวอูรักลาโว้ยไว้อย่างเข้มแข็ง ด้วยการทำประมงชายฝั่งตามภูมิปัญญาและองค์ความรู้ที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่น
ดูประมาณเกาะช่วงเกาะด้านด้านขวามือ แล้วก็ช่วงหัวเกาะด้านท้ายแล้วก็ช่วงด้านซ้ายมือ ถ้าฝนตกเยอะ ดูไม่ออกก็อาจจะดูแค่สองข้าง แล้วก็กะกะเอา ออกเรือก็ประมาณตีสี่ครึ่งตีห้า ไปถึงที่หาเหยื่อก่อน เอามาเลี้ยง มาใส่ชิ่งใหญ่กว่านี้ ได้เวลาแล้วก็ออกไปหาที่ปลาใหญ่
อูรักลาโว้ยนับถือหลากหลายศาสนา จัดอยู่ในพวกวิญญาณนิยม ทุกชุมชนจะมีหลาดาโต๊ะ หรือศาลประดิษฐานรูปเคารพ ถือเป็นวิญญาณบรรพบุรุษหรือผู้ปกปักรักษาพื้นที่ จะเคารพนับถือและประกอบพิธีกรรมตามธรรมเนียมประเพณีเป็นประจำ พิธีไหว้วิญญาณบรรพบุรุษหรืออารีบาลาย ผู้หญิงจะเตรียมอาหารคาวหวานและของใช้ ผู้นำทางจิตวิญญาณหรือโต๊ะหมอ จะพาไปที่ศาลโต๊ะคีรี มีข้าวเหนียวสีต่างๆ ข้าวตอก หมาก พลู และเทียนขี้ผึ้ง จุดยาสูบบูชาเพื่อขอขมาหรือขอโชคลาภ พิธีเริ่มเมื่อโต๊ะหมอส่งภาชนะใส่ถ่านและกำยาน วนสามรอบ ต่อไปโต๊ะหมอจะจุดเทียนนำทางสู่การสนทนากับวิญญาณ อธิษฐานด้วยการโยนข้าวตอกไปที่เทียน ข้าวตอกถูกเปลวไฟหมายถึงความปรารถนาจะเป็นจริงได้ โต๊ะหมอจะทำนายโชคชะตาจากน้ำตาเทียน พิธีจบลงที่ชาวบ้านแบ่งปันอาหาร และแสดงรำมนาเจ็ดเพลง